ก็มาเล่กันอีกสักโกงนะสมาชิก กูนี่กูหนึ่งกิโลเหมือนกัน สนามฯบ่อล้อ วันที่สิบเอ็ด มิถุนายนหกแปด เอ่อระหว่าง ควายในวัง กับเจ้าไว้ อืม ควายในวัง ควายในวังตัวนี้ ตรงก็ดีว่าเจ้าไว้ กับแต่ว่าตัวจะเล็กว่า ตัวนี้ก็จนไม่แคบกับจนเรื่อยๆมีประโยชน์ประโยชน์ทำงานตลอด เปื่อนกุ้มเปื่อนปางไม่เรือกับตัวนี้มันจะเกมากุ้มลบทันที อืม ตัวนี้ จนแข็งแรง ตุบนัก ตุบนักกลางนัก อ้วนโตนักยิงกวัดเลียวมันยิงจบครับ อืม แล้วก็ตัวนี้ จนมาแล้วราวอาวัวสมาชิก เออถือว่าเป็นวัวที่มีประสบการณ์อายุก็ราวแปดเก้าปี มาเล่กันที่เจ้าไว้เจ้าไว้นี่อายุราว เจ็ดแปดปีตอนนี้ก็จนมาตามอุ่น จะหนาตรงตะมือนึง อืมตัวนี้ก็ เย็นเหมือนน้ำแกงเหมือนกันสมาชิก เย็นมากเย็นกลั้น ไม่เดินเหมือนกันรอให้เพื่อนเดิน แต่ก็พิเศษตัวนี้ มันเวลาตกโยดมันต่ำเหมือนกับว่ามันยีวิ่งกัน ดิกอู้วีย่างต่อยลังมากรอบเลยอาการ แต่ไม่วิ่งนะสมาชิกพอลังๆมันตกโยดตกไรก็ ไม่ได้ไรมันเลย อืม ยิงเจ็บมันยิงก้าวหมัดก้าวโกดก้าวตุบก้าวปางนักนะ ตัวนี้สาดิต สาดิตจอบหลงกง อืมปางนักๆปางเจ็บๆแล้วก็มีประโยชน์ตลอดเหมือนกัน ตัวนี้จะ รูปร่างจะใหญ่ว่าตะกิดแต่ว่าตรงเขา เสียตะกิด อืมตอนนี้ตลาดอุ่น อยู่ที่ควายในวังเราเป็ดสมาชิก ผมว่าน่าไอ้มือตัวนี้ ไอ้มือได้แทงแน่นอน อืมเปลือเปลือ จะน่าจะด้วยทำ เพราะว่าหัวกวัดเลี้ยวนี่ ต้องอยู่ตัวเติบไปก่อนสมาชิก อืมในเมื่อเจ้าไว้ตัวเติบเราก็ต้องอยู่เจ้าไว้ก่อน เรื่องเงินค่อยว่ากัน เพราะว่า ปลายโยชน์ น่าจะจะไว้ไม่ลงพอรอบโคนมัน เจ็บมากตกปลายโยชน์มาก็ ไม่ปลื้อได้ครับ อืมเก่งตัวนี้จนได้นาน เก่งทั้งกูเลยกวัดกันมันเน่ตอนเช้าตักปากเติบแล้วผมว่า อืมตะโกรุ่งเน่เกินที่บ้านนาทีเน่ตัวนี้ อืมกว่าจะตักปากแล้ว การลงเล่สมาชิกดักได้จบได้ ข้อมูลกับระบาดนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ไปจะห้องหัวเลยครับ